Just to be with you.
กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม 15 วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับอยู่กับเกมอยู่กับ map Arise Crossover นะครับ ก็จะมาสอนการฟาร์มเงินฟาร์มเพชรนะครับ น้องๆถามในไลฟ์เยอะมากว่าพี่ครับฟาร์มเงินยังไงฟาร์มเพชรยังไงทำยังไงถึงเงินจะได้เยอะทำไงถึงได้เพชรเยอะๆเพชรหายังไงนะครับ บางคนยังไม่รู้นะว่าเพชรหายังไงนะครับ ก็จะมาสอนในคลิปนี้นะครับ สอนในคลิปนี้ก็คือเงินนะครับจะได้ตามการฆ่าของตัวละครที่เรากระทำนะครับ เมื่อเราฆ่าเห็นไหมครับ ตังกระเด็นเห็นไหมตังมันกระเด็นออกมาครับ ยิ่งตัวไหนเลือดเยอะมันจะได้ตังตามเลือดนะครับเนี่ยตังไม่กระดิกเลยเห็นไหม กด Tab ดูนะตังผมไม่กระดิกนะเห็นปะตังไม่กระดิกเลย เพราะว่าเลือดมันอยู่แค่2ทีนะครับ2 trillion นะครับ แล้ว ผมนะครับ เงินหลัก B แล้วมันก็เลยไม่ขึ้นสมมุติเราตีตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้ เดี๋ยวตีตัวเลือดเยอะๆกระดิกไหม ไม่กระดิกนะครับ ก็ต้องตีนานนิดนึงนะ เพราะว่า ต้องตีประมาณ5 6ประมาณ6-7ตัวมั้งขึ้น 1B เดี๋ยวรอ เกิดช้าหนึ่งเกิดหน่อยดิ นะเพราะว่าเงินหลักเนี้ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ขึ้นไหม นี่ไงขึ้นเลยเห็นปะเห็นปะเลือดมันเยอะก็ได้ตังค์เยอะนะครับ เนี่ยผมได้ทีละ20B นะครับ 20B นี่คือวิธีการฟาร์มตังค์ง่าย ๆนะครับที่ผมอยู่ด่านหนึ่งอยากฟาร์มตังค์เยอะๆได้ไหมผมอยากซื้อดาบด่านล่าสุดเนี่ยมันดาบเล่มหนึ่งโห400 500B ผมจะตียังไงให้ได้ ให้ฟาร์มยังไงให้ไวครับ ไม่มีครับน้องต้องมี damage นะครับ ถ้าน้องอยากซื้อ ไอ้สามงามคู่เนี้ยราคา 400B อ่ะน้องก็ต้องตี ตัวเนี้ยมันให้ตัวละประมาณ 10B ใช่ไหมน้องต้องตีเท่าไหร่อ่ะ 40 ตัวนะครับ40 ตัวใช่ไหมใช่แหละ40 ตัวใช่ไหม เนี่ย40 ตัวนะครับนี่คือวิธีการฟาร์มตังค์นะง่ายๆสั้นๆนะครับ ได้ใจความแต่วิธีการฟาร์มเพชรนะน้องเห็นไหมครับ ตอนมอนตาย นะครับ มันจะมีข้อความ2ข้อความคือ 1 ชุบกับ 2 ย่อยเป็นเพชรนะครับ destroy นะครับ ได้เพชร 70M นะครับ น้องกด R กด R เอ้าหมดเวลาก่อน กด R เอ้าเหี้ยหมดเวลาอีก กด R ย่อยกด R เนี่ยย่อยติดแล้วเนี่ยผมได้70เพชรเนี่ยเพชรกระดิกได้70นะครับตัวนี้ได้เท่าไหร่เพชรได้เยอะได้น้อยขึ้นอยู่กับเลือดครับเหมือนเดิมครับขึ้นอยู่กับเลือดนี่ไงได้ดูขึ้นปึ๊บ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 นี่ผมได้ที 1B ครับตี1ตัวได้ 1B นะครับเพชรหายังไงครับนี่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยู่ด่านหนึ่งนะครับไม่ต้องมาทำอย่างไม่ต้องไปฟาร์มด่านหนึ่งนะถ้าน้องอยากซื้อเรือนะครับให้น้องว่ายน้ำไปด่านวันด่านนารูโตะด่านนารูโตะมันให้เพชรเยอะมากนะครับเพราะว่าด่านหนึ่งอ่ะมันให้เพชรตัวละ1นะครับบอสมันให้ตัวละ3มั้งถ้าจะไม่ผิดมันให้หลักหน่วยอ่ะนะครับน้องว่ายน้ำไปด่านวันพีซเอ้ยด่านนารูโตะตัวหนึ่งมันได้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ50มั้ง นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ50มันคุ้มกว่านะครับแล้วก็เกมนี้มันเราไม่ได้เราว่ายน้ำได้นะครับเราไม่ได้กินผลปีศาจนะไม่ต้องกลัวน้ำนะครับลงน้ำแล้วก็ว่ายนะครับจากด่านหนึ่งไปด่านนารูโตะนะครับไปฟาร์มเพชรที่ด่านนารูโตะจะคุ้มกว่าเพราะว่า น้องจะยัง ตั้งค่า เขาเรียกไงหรือนะครับหรือถ้าน้องตั้งค่าเป็นเดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าย่อยอัตโนมัตินะครับย่อยอัตโนมัติให้ดูนะอย่างแรกนะครับถ้าน้องจะย่อยอัตโนมัติอย่างนี้นะครับนี่คือสาธิตการย่อยอัตโนมัตินี่คือผมตั้ง auto ย่อยมันเดินไปตีปุ๊บย่อยเห็นไหมครับเดินไปตีปุ๊บย่อยเดินไปตีปุ๊บย่อยแต่น้องจะไม่ย่อยระยะไกลอย่างพี่ไม่ได้นะของพี่มี game pass อันนี้นะครับ game pass อันนี้ ย่อยนะครับย่อย remove การเข้าไปtime นะครับ remove time ที่นับ3 2 1คือผม remove ออกผมย่อยเลยนะครับเนี่ยติดก็ติดไม่ติดคือไม่ติดระยะไกลเลยนะครับส่วนน้องไม่มี game pass น้องต้องเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็มันจะขึ้น3 2 1ถ้าย่อยไม่ติดก็คือจะหายถ้าย่อยติดก็ออกมาเป็นเพชรนะครับนี่ถ้าน้องไม่มี game pass จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับก็คือข้อความจะขึ้น นะครับเสร็จแล้วมันก็จะย่อยให้อัตโนมัติแต่จะนับ3 2 1อันนี้คงจะไม่งงนะ3อาจจะสติติมันจะอย่างเงี้ย3 2 1อัตโนมัติให้นะแต่ของพี่นะครับมี game pass มันก็เลยช่วยนะครับกำจัดเวลาออกไปเลยก็คือย่อยระยะไกลได้เลยนะครับนี่ การเนี่ยย่อยไปเลยเห็นไหมสบายเลยครับย่อยระยะไกลปึ้งเนี่ยเพชรเข้าตัวนะครับน้องก็สามารถปล่อย AFK ได้เหมือนผมก็จะยืนตรงนี้นะครับยืนตรงนี้ AFK 3 ตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนน้องที่ไม่มี game pass นะครับน้องต้องไปยืนใกล้ๆตัวใหญ่นะครับมันจะย่อยเฉพาะตัวใหญ่ตัวเล็กมันย่อยไม่ถึงนะครับเพราะว่านอกระยะมันก็จะไม่ย่อยให้ ข้อดีของการที่มี game pass มันก็จะดีอย่างนี้ครับเพราะว่า มันย่อยระยะไกลได้เหมือนกันครับชุบก็ชุบระยะไกลได้ก็คืออันนี้ครับชุบ ผมก็สามารถชุบระยะไกลได้โดยไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันนะเนี่ยสมมติชุบนะครับอ่ะจะยืนผมยืนตรงนี้นะครับนี่ยืนตรงนี้ เนี่ยยืนตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมนะครับนี่ผมชุบระยะไกลเห็นไหมชุบติดแล้วเนี่ยชุบติดเห็นไหมชุบระยะไกลได้โดยไม่ต้องเดินเข้าไปถ้าน้องไม่มี game pass นะครับน้องลองครับลองทำแบบผมนะครับตีมันระยะไกลแล้วไม่ต้องเดินเข้าไปดูดิมันจะลุกสักตัวไหมนะนี่คือข้อดีของ game pass นะครับ มันก็สะดวกนะแต่ถามว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องมีนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเพชรเหลือหรือว่า Robux เหลืออยากซื้อได้นะครับแต่ถ้าแนะนำให้ซื้อนะครับซื้อแค่ใส่ตัวเพิ่มนะครับ EXP คูณ2แล้วก็ auto click นะครับเรียงลำดับเลยนะใส่ตัวเพิ่ม EXP คูณ2 auto click แค่นั้นพอแต่ถ้าน้องเล่นไปเรื่อยๆตั๋วมันฟาร์มได้ครับตั๋วเนี่ย ticket มันฟาร์มได้น้องก็ซื้อไปเรื่อยๆครับผมก็เป็นผู้เล่นสายฟรี game pass ผมครบเพราะว่าผมเล่นมา3วันนะครับ ผมฟาร์มตั๋วได้วันละประมาณ1,000อยากรู้ว่าฟาร์มยังไงไปดูคลิปสอนไปในคลิปแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแต่น่าจะได้ข้อมูลนะครับน้องๆที่ไม่รู้ข้อมูลจะได้แบบ ไม่ต้องมาถามในไลฟ์อีกหวังว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าน้องๆจะได้เบรู้กันฟูลไปแล้วบ๊ายบายเจอกันจุ๊บ